สองสาม
มาคะมาคะบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงดงามวันเพ็ญเดือนสามเรามาทำบุญกัน
อีกรอบ
เวลาร้องทำอย่างนี้เลยค่ะเวลาร้องทำอย่างนี้ยกมือไหว้
อีกรอบสิ เอาอีกรอบนึงอ่ะหนึ่งสองสาม
มาคะมาคะบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงดงามวันเพ็ญเดือนสามเรามาทำบุญกัน
โอ้ยเท่งกรอบ
สงสัยหรือเปล่าวันว่ามาค่าคือยังไงอะฮะ
มาค้าก็ไม่ใช่มาขา ใช่ไหมมันมาค้าจะไม่ใช่มันมาขา
มาครับได้ไหมวันมาครับได้ไหม
เดี๋ยวใช้นี่หลวงปู่อีกก่อนนะ
นี่ตันหยงให้รางวัล
นี่มาแล้วแล้วมา
กินแล้วไม่ตกลงไหม ไหม
ทำไมแย่งเลี้ยงได้เหมือนจริงๆอ่ะ
ก็เดินมาขนาดท่านหลวงพ่อกุศโลบอกมีใครบอกเธอไหมว่าจะเหมือนกันก็งงแม่ค้าแถวเนี้ยเดินไปบุญนิยมคู่แฝดคู่แฝด คู่แฝดตรงไหนก็งง อ๋อ เขาหมายว่าเราอ้วนเหมือนกันแล้วหน้าเหมือนกัน
ถ้าเขาคานมาเนี่ยมือมากเลย
คู่แฝดคู่แฝด ไม่ได้นะเขารู้แล้วเนี่ยจะไปวัดต้องใส่ชุดสีน้ำเงิน พี่เขาจะตามมาด้วยไม่มีเสื้อสีน้ำเงินไม่ได้ไปไปไม่ได้ว่ะต้องใส่สีน้ำเงิน
ใส่สีแดงเหรอ
อ๋อมาวัดใส่สีน้ำเงินรู้ด้วย
สงสัยได้มาเรียนนี่แน่ๆเลย
เขาเห็นรูปนั้นน่ะ เขาเขาเห็นรูปไป ที่พ่อถ่ายกับเด็กๆอ่ะที่บ้านลาดอ่ะเขาบอกยายหนูอยากได้ชุดนี้ โอ้ย ยายก็หาไม่เจอ พอก่อนจะมาเขาบอก ก็เลยถามพวกลูกค้าเขาบอกอยู่แถวตลาดบนมีก็เลยไปเดินเอ็งก็เดินดูไม่เห็นหรอกไอ้ตัวเล็กยายนี่ไงเดินไปแล้ว อยู่นี่ เขาเห็นเอง
ชอบชอบ
ใช่ค่ะต้องใส่ชุดนี้ไม่ธรรมดาเลย ฉลาดจริง
เฮ้ยแล้ววันนี้มาไม่มีอะไรปีนมาเลยอ่ะ
ไปแล้ว
จะลงใครนำเท่าไหร่เนี่ย
ถามเรื่องน้ำหนัก
ให้รางวัล
ให้รางวัล
กา
ไม่เอา
โอ้น่ากลัวจังเลย
สวย
เขาบอกว่า
อ่าอ่า
ให้ฟังคำถามว่าเนี่ยที่อื่นมันเป็นไหม
กินแต่ช็อกโกแลต
แล้วเพลงอะไรที่เขาโฆษณาว่าดาวใจไพจิตรท่านรุ่นไหนไอ้ลอง
เยี่ยมจริงเลยเนาะ
ช็อกโกแลตคน
โอ้ยโอ้โหดุเลยเนี่ย เสือใบป่ะเนี่ย โอ้โห
ฟังมาจากทีวีไหนเนี่ย
ดูโฆษณากาแฟอ่ะ
กาแฟกาแฟสวนะ
ใช่ แล้วดูอะไรอะไรนะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แล้วมีแล้ววันหนึ่งเปิดเพลงอ่ะนกเอี้ยงจ้า ถามว่าไงพ่อ ยายยายเขารู้จักยายได้ยัง ไปไม่เป็นเลย โอ้โหถามลึกนะท่านท่านอยู่ใกล้เขานี่ถ้าโง่นี่ตอบไม่ได้เลยนะ โลกเกิดมายังไงให้ท่าน โอ้โห
ถามหลวงปู่
สมองเอาไว้ทำไมยายแม่ ยายทำไมเขาต้องทำอย่างนี้
เออ
มาถามยาย
เป็นลูกเสือสามัญสำรอง
บอกไม่ได้แล้วลูกหนูเห็นในคลิปเขาจะดู
ใจถึงอะไร
ยายเลยบอกว่าหนูอย่าไปเรียนแบบนี้พวกนี้ไม่รักไม่รักสถาบันไม่รักไม่รักในหลวง เสร็จยายเลย <laughs> เข้าทางยายเลย
อ๋อแล้วไปเอาสร้อยข้อมือจากพ่อชุมท่านน่ะหนูลืมไว้อ่ะ
ไหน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 ขออีกทีที่มาครับครับ
ลองสรุปนั่งนี่
ลอง
ลองให้หลวงตา
ต่อไปเป็นเพลงวันมาฆบูชา
ตั้งใจอ่ะ
หนึ่งสอง
อย่าทำคอเอียงคอตรง
มาคะมาคะบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงดงามวันเพ็ญเดือนสามเรามาทำบุญกัน
ไม่ชัดเลยอ่ะ
ๆตรงๆ
ชัดๆอย่าพูดอย่าพูด
ชัดๆเข้มแข็งเข้มแข็ง
มาค่ะมาค่ะบูชารู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงดงามวันเพ็ญเดือนสามเรามาทำบุญกัน
สาธุ
โย
ยกมือ
ดีมาก
ไม่สมกับเป็นลูกไง
เขาบอกเขามานอนด้วย มานอนด้วยเขาไปบอกยายเขาอ่ะยายเขาชื่อยายแหม่ม บอกหนูจะย้ายบ้านแล้วยายย้ายบ้านแล้วจะไปไหน จะไปอยู่กับยายเอี้ยงวะ แล้วเขาก็ไปบอกพ่อแม่เขาบอกหนูจะย้ายแล้วหนูจะไปนอนกับยายเอี้ยงทั้งวันทั้งคืน
กี่ขวบแล้วนะฮะตันหยองกี่ขวบแล้ว
ห้าขวบครึ่ง
ห้าขวบครึ่งเหรอโอ้ย
ทำไม
อนุบาลอะไร
แย่อยู่แล้ว
อนุบาลสองค่ะ
สองจะขึ้นปหนึ่งแล้วสิ
ใช่ไหมคะหนูอยากมาเรียนโรงเรียนกับพี่เขานักเรียนไหมลูก แน่
อยู่บ้านลาดแล้ว
ต้องมีปกติ
เสียงเงียบแน่เลย
ไปโน่นดีกว่าไปบ้านลาดดีกว่า
มันอาจจะดี
ไปบ้านลาด
ไปอุบล อุบลก็บ้านบ้านพ่อเขาคน
เพราะว่า
อะไรที่แยกออกจากอุบลอ่ะอะไรนะท่าน
อำนาจเจริญ
เออเฮ้ย
อยากจะทำก็ทำไม่มีอะไรจะทำจะทำอะไรก็
อำนาจเจริญไม่
หนองบัวลำพู
อ๋อหนองบัวลำพู
เพิ่มนั่นเอง
หนองบัวลำพูใช่หนองบัว
โอ้โหนี่สาวหนองบัวลำพูเหรอเนี่ยโอ้โห
ไหนเว่าเป็นบอกว่าเล่าวงดู
คิดอย่างนี้ไง
ว่าเป็นบ่ อีหล่า จับบ่ บอกที่ล่ะมึงใจอย่างล่ะ
ทำสักเก้า
ฮะ ลูกไผ่เนี่ย ร้านไผ่ร้านไผ่ ร้านไผ่นี่ซื้อหยังเนี่ยซื้อหยัง ฮะ อีหล่าซื้อหยัง ฮะ
งง
พูดบอกว่าเป็นอะไรว่าเป็นบ่
ใครบอกว่า
ว่าเป็นบ่
ไม่รู้จะว่าอะไร
ไม่กล้าพูด
ว่าเป็น ว่าเป็นบ่เอาบอกให้ฟังดิล่ะ ได้ลองลองเพลงลอยกระทงให้ยายฟังดิล่ะ เร็ว ลอยกระทงอ่ะ
เออ
เร็วลอยกระทง เร็วลอยกระทงเร็ว
เอ้ยดินหาเบียดกันนะ
ลอยกระทงลอยกระทงเอียงก็ ลอยกระทงเอียงก็ลองอ่ะฮะ เร็วเร็วหลวงปู่สิได้ฟังนั่นทีละ ลอยกระทงอะไรนะ อะไรลอย
ลอยลอยกระทง
อ่านั่นหลวงปู่พา
ลอย
เอาแบบที่หนูร้องอ่ะ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วนำมารวมลำวง ลำวงนะลอยนะกระทงนะ ลำวงนะลอยนะกระทงบุญนะจะส่งให้เราสุขใจเอาบุญนะจะส่ง
เหมือนเหมือนของตันหยงร้องไหมคะเหมือนไหม
เอาเอาเอาแบบของหยงร้องไง อะไรนะลอยอะไรนะตีฉิงอะไรนะ
ลืม
วันเพ็ญเดือนสิบสองพระพี่กองควายปี
นะ
ติดกองควายตีจริง
ใครจริงๆนะ
ควาย
ควายค่ะ
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูก เร็วหนึ่งสองสาม
วันเพ็ญเดือนสองพระตีกองควายตีจริง
ควายจริง
ตีฉิง
ควายจริง
เอาพวกเอาต่อ
เราตั้งเลยชายยิ้มสนุกกันจริงยังขีดเต็มกอง
แล้วขี้เต็มกอง
ขี้ ขี้เต็มของ
ขี้เต็มลอย
โอ้ยแล้วไปเล่นลอยกระทงแล้วไปขี้ใส่คลองก็ได้ไง
ขี้เต็มกอง
เอาต่อต่อ
ลอยลอย
ไม่เอาแล้ว
อะไรก็ไม่รู้หยิบขี้มาดมอะไรก็ไม่รู้ ฟังแล้วก็กลับ เฮ้ยตลกไม่ได้มาจากไหนแล้วเพลงเนี่ย
ติ๊กต็อก
ติ๊กตอกทั้งปี
โอ้เปิดมาติ๊กตอกเลยเหรอ
เอาร้องร้องให้จบซิเนี่ยนะเร็วเร็ว มันตลกดี หลวงปู่ยังงงไงหลวงปู่ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ ไม่เอาลูกยายเจ็บ เอายายเจ็บ แหมเพลงเขานี่เยอะจริงๆเลย
ตันหยง ถ้าตันหยงมาอยู่กันอย่างนี้นะสมบัติได้หมดเลยเพราะไม่มีลูก
รู้เรื่องอะไรสมบัติรู้แต่ลูกตา
ตาโกนผมได้แล้วผมจะยาวแล้ว
ตาโกนผมได้แล้ว
ตาโกนผมจะได้หัวโล้นโล้นเลยเสร็จแล้วก็ลูบหัวตาอยู่นั่นแหละ ใจจดใจจ่อรูปแขวนไว้ที่ร้านน่ะ ปฏิทินเนี่ย เห็นก็ต้องนมัสการตลอดเลย รู้จักหลวงปู่มานานแล้วเนาะเพียงแต่ยังไม่เห็นตัวจริงจะไม่ลูก
เหมือนในรูปไหม เหมือนไหม
บอกยายยายลูกหลวงตายิ้มแฉ่งเลยนะยายนะเห็นรูปยิ้มแฉ่งตลอดเลย
รอไปในรูป
เหมือนหรือเปล่าฮะตันหยง เหมือนเหรอ เหมือนไหม
ป้าแขกป้าแขก พี่สาวลุงตุ๋ย เขาแกไปช่วยเมื่อสองวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เล่าให้แกฟัง แกบอกว่า ใครมาเกิดไว้ หลายคนนะ มีคนเด็กๆแถวนั้นน่ะลูกคนรถเข็นข้างร้านเราเนี่ย มามันก็ไม่มาก็แวบๆแบบมันก็ไม่ ไม่ติดอ่ะคือไม่ไม่ ไม่มาอย่างนี้ไงไม่มาคุ้นเคยแล้วก็ สัมผัสได้ว่า แววของเขามันออกไงเราเราเห็นว่าโอ้เด็กคนนี้มันมัน
ไปเลื่อนใน
มันไม่ธรรมดา
ไปเลื่อนเขา
ก็เลยบอกบอกพ่อแม่เขาว่า ลูกเธอมานี่นะ ได้มากราบหลวงปู่ได้มาใกล้ขนาดนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ไม่รู้เองพูดถูกไหมว่าต้องได้สร้างบุญร่วมมากันมาถึงได้มาเจอกันเนี่ยโอ้โหพ่อมันก็ปลื้มมากเลยไอ้แม่ก็ยิ่งไอ้แม่มันน่ะยิ่งขี้ร้องนะน้ำตาคลอเลยปลื้ม ตอนที่ในหลวงมา มาไอ้ศูนย์ราชการน่ะเองก็เอาพวกเด็กๆไปนี่แหละ ซื้อชุดเหลืองอะไรให้ใส่เลย แล้วไปกราบราชินีในหลวงจับลูบหัวเขาไง แล้วก็มีคลิป ส่งไปให้ไอ้แม่เขาดูแม่นี่ร้องไห้บอกถ้าไม่มียายนี่นะหนูก็ไม่มีปัญญาพาลูกไปหรอกมัวแต่ทำงานหาเงินยกงกเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงไง ร้องไห้ <laughs> ปลื้มใจ อ่ะมีอะไรจะถามหลวงปู่ไหมลูก สมองทำงานยังไง โลกเกิดมายังไงโอ้โหถามเราเนี่ย อะไรอีกหลายอย่างที่ถามน่ะ
ตาเขาอ่ะคิดตลอดเลย
ใช่ โลกเกิดมายังไง อ่ะเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรลูก
สมองเนี่ยมันทำงานคิดดีคิดชั่ว
เออ นะ
แต่โยมจะคิดดีหรือคิดชั่ว
เป็นเด็กดีคิดดี
ตอบดิ
ตอบดิ สมองมันทำงานคิดดีคิดชั่ว แต่คิดดีหรือคิดชั่ว
ดีค่ะ
ดีมาก
อ้าวโชว์คำศัพท์ให้หลวงตาดูดิ Stand up Stand up please Walk Jump
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ติดกับ
Climb Climb
ติดกับร้านนะคะบ้านอยู่
อ๋อเหรอ
ก็เป็น
จำไม่ได้แล้วสิ
เป็นตลาดเลยนะคะ
Sing a song Sing a song
กินมันแก้วกินมันแก้วกินเล็กตัวเสียมือ แม่เป็นลุงแม่เป็นลุงเอายาดมรถใส่กับแมวมิ้ว
เราใส่อะไรนะ
เอาใหม่หลวงหลวงปู่ฟังไม่ทันเอา
อ่า Sing a song again
กินมันแก้วกินมันแก้วกินเล็กตัวเสียมืออ่ะแม่เป็นลมแม่เป็นลมเอายาดมรัดใส่กับแมว
Sit down Sit down Sit down
เขามาจาก TikTok
Sit down Lie down Sleep Sit down
โอ้ใช่
Mm. Stand up Dance Dance Dance
แต่ลิซ่าดิอะไรลิซ่า
เขินเลย มาไปไป
โอ้โหทำเป็นเล่นไปหมดจานเลยอ่ะ
เดินเดินเดิน
ช่วยช่วย
หมดจานเลยอ่ะ
ลืมไปเลยนะ
ฉันอะไรครับหมดจานเลย
เนี่ย โอ้โห
ตันหยง
เพลินเลยหลวงปู่ฉันหมดเลยลูก
ข้าวสวย
ข้าวธรรมดา
ข้าวผัดข้าวอบ
ข้าวอบ
ข้าวก็ไม่มันผัดอะไรไม่เห็นมีน้ำมันสักนิดหนึ่ง
เขาผัดน้ำแล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่น้ำมัน
เคยไปไปเอ็งไปสอนมหนึ่งเขามาด้วยมหนึ่งก็อู้หลวงปู่ A ถึง Z ยังไม่ค่อยนี่เลยเอ็งเลยบอกให้น้องโชว์นี่แหละเอ็งก็บอกคำศัพท์เนี้ยเขาก็ทำให้พวก
เอ้า A B C D
อ้าว
E F G H I N J K L M N O P Q R S T U V W
นับเลขนับเลขนับเลขยายสอนแล้วเนี่ยนับเลขเร็ว
นี่ไงหลวงปู่นำและ A B C D
Two, three, four,
Four,
five,
four, five,
seven, eight, seven,
eight,
eight, seven,
six, seven, six,
eight.
eight
ถึงไหนละเอ
ไม่มี accent เลย
ลืมแล้วนี่ไม่ได้ซ้อมบ่อยๆนะ
ไทยไทยมี
เอาใหม่เอาใหม่ one
One,
one
two,
two three
four,
four
five,
five
six,
six
seven,
seven
eight,
eight
nine,
nine
ten,
ten โอเค
แล้ว
thirteen, fourteen,
เอามา
eighteen.
เฮ้ย fourteen แล้ว eighteen ไปเลย
โอ้โห
ยังไม่ได้
Fourteen fifteen
Fourteen,
sixteen
กี่ขวบแล้วล่ะตันหยงอ่ะฮะ
ห้าขวบครึ่ง
What's your name?
My name is ตันหยง
เออ How old are you? Are you old?
จะไปหาพี่ที่ยังอ่ะไปหาพี่ที่ยัง
โอ้
เขาก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
อยู่อนุบาล
โอ้เหรอโอ้
แล้วบอกอะอะไรนะโรงเรียนไม่สนุกไม่อยากไป
มันไอ้นั่นอยู่ในระเบียบ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ถูกบังคับ
มันไม่
โรงเรียนไม่อิสระ
บ้าน
เหมือนพวกเราทุกเที่ยวไปโอ้โหมันต้นก็มันไปตามเรื่องโอ้
ไม่ได้ถูกบังคับอยู่ใน
ไปแล้วพ่อแม่เขา
อยากไปโรงเรียนเลย
อันนี้แบบมีแต่งานอ่ะขายของอ่ะไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่มีเวลามาดูแลลูกแล้วลูกก็ต้องเนี่ยเนี่ยผมยาวเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวให้ไม่มีเวลาเอาโยนมาให้ยายเยี่ยงยายเยี่ยงจัดการไปเขาบอกเขาไม่อยากไปโรงเรียนเพราะอะไรพอเขาไปสองโมงไปไปถึงโรงเรียนโรงเรียนปิดประตู เด็กมันก็ไม่อยากไปไงก็เลยเออ
มันแข็ง
แล้วทีนี้ก็เลยเอาเจ็ดโมงครึ่งไปส่ง
แต่โรงเรียนเขาต้องฝึก
เขาก็ทันพวกไงเขาได้ไปถึงเขายังมีกิจกรรมอะไรก่อนเข้าห้อง
มันก็ยากเนาะ สอนให้เป็นระเบียบแต่ว่า ให้มัน
มันไม่เป็น
เกื้อกูลกันเมตตากันไม่ใช่ไม่ไม่เป็นระเบียบ มันก็ เป็นระเบียบอีกนัยยะหนึ่งแหละ ที่พวกเราสอนอย่างอย่างพวกเราสอน ยัง ทุกเขาสอนเลย
เขาจะช่วยกัน
ทุกเออ
เขาจะช่วยกัน
มันมันจะว่ามันเป็นระเบียบมันก็ไม่ใช่มันก็แป๊ะมันก็มีระเบียบเป็นเวลาเป็นระเบียบแต่ไม่ใช่แหมต้อง
ต้องเป๊ะ
เออเหมือนกับเรียร้อยนี่
เป็นหุ่น เป็นหุ่น
นี่เขาก็จำเป็นนะ เขาต้องเป็นระเบียบ อ่าแล้วต้องเด็ดขาด แล้วต้องฟังคำบัญชาอะไรเงี้ยของเขามันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ของเรามันไม่ใช่ ก็คนละ คนละคนละมุม
โอ้มันอ่อนนะนะ
สมัยสมัยก่อนนี่ยังงงสงสัยเลยไปยืนรอรถเมล์เนี่ยทำไมพวกนักเรียนใน ต้องยืนตรงเป๊ะแบบเหมือนอยู่ในโรงเรียนเลยแบบต้องต้องเคร่งขนาดนั้นเลย
เออเดินต้องเป็นถาดเลยนะ
พื้นมันเย็น
ต้องฝึก
ไม่รู้
เราฝึกไม่เจนั้นก็ไม่ได้ต้องตรงถ้าไม่ตรงก็ไม่ได้โค้ง
ไปไปยัง ไป
ถ้าไปอนุบาลทุกติ้วนะโอ้ยคงสนุกน่าดูเลยนะ
ไปบ้านเที่ยวจะได้หุ่นดีกว่านี้ นี่หุ่นจุไปแล้วนะ
เขาบอกเขาอยากผอม
เออ
อยากผอมเวลาวาดการ์ตูนก็วาดแต่ตัวผมผอม แล้วบอกนี่หนูนะอ้าวหนูทำไมผอมอ่ะก็หนูอยากผอม บอกอยากผอมต้องไม่กินช็อกโกแลตต้องไม่กินขนมหวานๆกินผัก
รู้ด้วยว่าตัวเองอ้วน
อ่ะกลับลาไป
โอ้
เนี่ยน้ำท่วม
น้ำน้ำต้ม
เรายังไม่ได้กล่าว
ตอนตอนเด็กเขาเรียกน้ำส้มไม่ได้เขาเรียกน้ำต้ม
น้ำท่วม
น้ำต้ม
เป็นไหนจะรีบขึ้นไหน
กราบเลย นั่งลงดี
เรียบร้อยดีแล้วนี่
เขาพูดอย่างเงี้ยเขาโยคะได้นะ
บอกว่าเป็นลูกเขาก็เชื่อ
ใช่เลย ไปไปหาอา
ๆมากราบฝั่งนี้มั่งลูกกราบฝั่ง
ลืมไปเอาเลยนะ ไปเอาไอ้สร้อยข้อมือเขาอ่ะอยู่ที่ประชุมอ่ะ วางเข้ามาเล่น
นั่นโอเคครับ
เขาลืมไว้
เขามา
โอเคนะครับ
เขามาแต่ละวันก็จะมี
เอออะไรก็ทำเถอะ
เครื่องประดับเขา
ไว้มาปรึกษาอีกทีครับ
สาธุ
อ่าลายายนิ่มก่อนลูกลายายนิ่มก่อน
อ้าวสาธุค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ไม่ใหญ่นิ่มนะจำไว้นะ
เปิดพุงแล้วเนี่ยเปิดพุง
พุงปิ้งเลย และเอาน้ำส้มมา
กี่โลนะนี่
อ่ะหลวงตาให้ขอบคุณก่อน
สามสิบโลได้ไหม
โอ้ยหนักหนักกว่า
สามสิบจุด
ทวดเพชรดินเนี่ย
หนักกว่าพ่อ
สามสิบเอ็ดแล้วมั้งไง
เออหนักกว่าทวดเพชรดินแน่เลย
ยี่สิบกิโล
ทวดเพชรดินยี่สิบโลกว่า
เก่ง สารพัดเลยรู้หมด
ไหวเปล่า
จบแล้ว
แป๊บเดียวเองเข้ามาแป๊บเดียวเอ๊ะไม่เข้าหมดจาน